สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินรางวัลทรงคุณค่าโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2563 ด้านครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถม กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเรียนการสอนที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉัน นาง maliwan chaiyan ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านขุมคำดงตาหวาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 2 ค่ะ ในการจัดการเรียนรู้ Active Learning นั้น เป็นการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้คิดสร้างสรรค์ คิดวิเคราะห์ คิดวิจารณ์ อย่างมีวิจารณญาณ คิดสร้างสรรค์ คิดอย่างมีประโยชน์ ถือว่ามีประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนในยุคศตวรรษที่ 21 ดังนั้น ดิฉันจึงได้สร้างชุดการสอนขึ้นมาที่ถือว่าโดดเด่นของดิฉันจำนวน 2 ชุด ได้แก่ ชุดการสอนส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ โดยใช้การแสดงทางวิทยาศาสตร์ ไซโชว์ ดิฉันได้จัดทำขึ้นทั้งหมด 14 ชุด อย่างที่ท่านคณะกรรมการได้เห็น ชุดการสอนนี้จะใช้ได้ดี จะต้องใช้ร่วมกับชุดการสอนฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้สารรอบตัว เพราะนั้นจะใช้คู่กัน ชุดการสอนนี้จะดีอยู่ที่ตรงว่าสามารถใช้ในเวลาว่าง เวลาที่นักเรียนต้องการสืบค้นหรือเสาร์อาทิตย์อย่างนี้นะคะ ยังก็จะมารวมกลุ่มกันทำ โดยชุดการสอน 2 ชุดนี้ ดิฉันได้จัดทำแผนจัดการเรียนรู้ขึ้นมาใช้ในการเรียนรู้จัดการเรียนการสอนกับนักเรียนนะคะ แล้วทำการจัดทำคู่มือในการใช้ โดยเอาชุดการสอนเหล่านี้นะคะ ไปเผยแพร่ให้กับโรงเรียนต่างๆ เผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ ผ่าน YouTube นะคะ เสร็จแล้วก็นำผลการเผยแพร่หรือผลการใช้มาสร้าง หรือเขียนรายงานการวิจัยในการใช้ชุดนวัตกรรม ซึ่งจากการวิจัยชุดนวัตกรรมนี้มีประสิทธิภาพในการใช้งานร้อยละ 80 ขึ้นไป ในการจัดการเรียนการสอนของดิฉัน ดิฉันได้ให้นักเรียนได้คิดหาการทดลอง คิดวิเคราะห์สังเคราะห์ คิดค้นคว้า คิดอภิปราย แล้วก็คิดออกแบบในการแสดงเพื่อให้ตื่นเต้นเร้าใจ อาทิเช่น การออกแบบการทดลองของนักเรียนเรื่องผ้าผจญเพลิง ซึ่งนักเรียนก็ได้ออกแบบดังที่ท่านคณะกรรมการได้เห็นในแบบนี้ นะคะ หลังจากที่ออกแบบแล้วนักเรียนก็จะแสดงและสรุปผลการเรียนผลการแสดงให้ทุกคนได้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน อันนี้คืออีกหนึ่งรูปแบบนะคะ ที่เรียนได้ทำเป็นการทำเพื่อให้บุคคลอื่นๆได้กลับมาเรียนรู้อีกครั้งนะคะ ผ่านการ เป็นสื่อ ที่ทำด้วยมือของนักเรียนนะคะ จากการใช้ชุดนวัตกรรมชุดนี้ทำให้เรามีนักเรียนตัวแทนเข้าร่วมประกวดในการแข่งขันในระดับต่างๆ คือระดับเครือข่าย ระดับเขตพื้นที่ ระดับภาค ระดับชาติ โดยในการเข้าแข่งขันทุกครั้งนักเรียนจะต้องค้นคว้าและเขียนรายงานรูปเล่ม สไลด์โชว์เช่น นะคะเพื่อนำเสนอคณะกรรมการได้ตัดสินไปพร้อมกับการแสดงของนักเรียนค่ะดังที่ท่านได้เห็นตรงนี้นะคะ ค่ะ ในชุดนวัตกรรมต่อไปนะคะเป็นชุดนวัตกรรม การส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ด้วยโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ซึ่งดิฉันได้จัดทำขึ้นจำนวน 9 ชุด ได้จัดทำแผนจัดการเรียนรู้ ได้จัดทำคู่มือนำออกไปเผยแพร่ผ่านโรงเรียนผ่าน YouTube และเว็บไซต์ นะคะ แล้วเอานำผลการจัดการเรียนรู้มาทำวิจัย นะคะ ผลปรากฏว่าชุดการสอนนี้มีประสิทธิภาพร้อยละ 80 ทำให้นักเรียนที่เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับต่างๆ อย่างเช่นระดับประเทศได้รับ รางวัลทั้งเหรียญทั้งโล่เงินรางวัล เช่นเรื่องนี้นะคะ เครื่องคัดแยกเหรียญอัตโนมัติ เข้าแข่งขันในกลุ่มทูร่วมกับสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย เรื่องเครื่องชาร์จไฟแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือพลังงานฟรี เรื่องเครื่องกระเทาะเปลือก ถั่วลิสงคั่วได้รับเหรียญ เงินเหรียญทองแดง และได้รับโล่ นอกจากที่กล่าวมายังมีโครงงานอีกเป็นจำนวนมากที่ข้าพเจ้า ได้จัดไว้ให้ท่านคณะกรรมการได้ดูและรายงานในรูปเล่ม ค่ะ นอกจากนี้ข้าพเจ้า ยังได้ จัดการเรียนรู้โดยทำแผนการเรียนรู้ที่เป็น Active Learning ขึ้นมาใช้จัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรของสถานศึกษา ดังที่ท่านเห็นนะคะ นอกจากนี้หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้แล้ว Active Learning อีกอย่างหนึ่งก็คือการคิดรวบยอด ดิฉันก็ได้ให้นักเรียนได้สร้าง Mind Mapping ที่เป็นความรู้ของตนเองขึ้นมา เช่น Mapping อย่างนี้นะคะทำเป็น pop-up ซึ่งสามารถให้ทุกคนได้เข้ามาเรียนรู้ผลงานหรือ Mapping ของนักเรียนคนนั้นได้ค่ะดังที่ท่านเห็นนะคะ นอกจากนี้ดิฉันยังได้จัดการเรียนการสอนแบบ STEM ศึกษา ซึ่งจะเข้ากันดีกับชุดการสอนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ โดยใช้โครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ค่ะ ก็ถือว่าเป็น Active Learning ที่ดิฉันได้จัดกระบวนการเรียนรู้ นอกจากนี้ในสภาวะปัจจุบัน โรงเรียนบ้านขุมคำดงตะหวาน ก็ได้จัดการเรียนรู้โดยใช้งานสวนพฤกษศาสตร์ ในสมเด็จพระเทพเข้ามาใช้จัดการเรียนการสอน ซึ่งถือว่าเป็น Active Learning อีกประเภทหนึ่ง ดังผลงานอย่างเช่นมันเป็นผลงานที่บูรณาการไปได้ทุกวิชา อันนี้เป็นการพลอตจุดตำแหน่งของต้นไม้นะคะ และก็ชิ้นงานของนักเรียนอีกเป็นจำนวนมากค่ะสำหรับการนำเสนอ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเรียนการสอนของดิฉัน ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ